สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลพบไบรตันบอลอาร์เนอร์สล็อตยิ้มหงเจ๋งครึ่งหลังอัปเดตโกนาเตะ ยกระดับโดนใจอาร์เนอร์สล็อตกับกุนซือลิเวอร์พูลแสดงความพอใจในฟอร์มการเล่นในครึ่งหลังของลูกทีมซึ่งส่งผลให้ยิงประตูแซงชนะไบรตัน2-1 ในเกมพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนพร้อมระบุอาการบาดเจ็บของอิบราฮิมาโกนาเตะ สล็อตนะครับสำแดงฝีมือผ่านลิเวอร์พูลเช็คบิลไบรตันได้อีกหนตอนจากเกมคาราบาวคัพรอบ 4 เมื่อวันพุธที่ผ่านมาซึ่งทำให้หงส์แดงนำไปจ่าฝูงของลีกได้ครั้งโดยเจ้านายใหญ่ชาวดัตช์ชี้ว่าเป็นผลพวงมาจากการยกระดับฟอร์มการเล่นของนักเตะในครึ่งหลัง เราจำเป็นจะต้องโชว์ฟอร์มในครึ่งหลังอีกครั้งเพราะเราเล่นได้แย่ในครึ่งแรก พวกเขาครอบครองบอลได้ดีกว่าและดุดันกว่าขณะไม่มีบอลจากนั้นทุกสิ่งก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงในครึ่งหลังสล็อตเอ่ยกับนักข่าวนักเตะตัวรุกของเราทำประตูได้แต่รวมแล้วเราเล่นได้ดีขึ้นแล้วเราครองบอลได้มากขึ้นพวกเขาสร้างปัญหากับเราแต่ครึ่งหลังเราวิ่งกันมากขึ้นสล็อตเอ่ยถึงการคว้าตำแหน่งจ่าฝูงกลับคืนมาว่ามันสำคัญมากหลังจากเราบุกไปเยือนอาร์เซนอลและไล่ตีเสมอได้ไบรตันเป็นทีมที่แข็งแกร่งเช่นกันพวกเขาแสดงให้เห็นในซีซั่นนี้เราตกเป็นรอง 1-0 และกลับมาชนะ 2-1 ซึ่งตามมุมมองของผมมันทำให้เรามั่นใจมากขึ้น ประตูที่ 2 ของเกมจากโมซาลาห์มันวิเศษมากไม่ใช่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายที่เขายิงได้จากตำแหน่งนั้นสำหรับปัญหาของอิบราฮิมาโกนาเต้ที่โดนเปลี่ยนตัวออกช่วงพักครึ่งกุนซือชาวดัตช์ระบุว่าเขาเจ็บมากในช่วงพักครึ่ง ดังนั้นคุณจึงต้องเปลี่ยนตัวเรื่องที่ดีคือเรามีตัวแทนที่ยอดเยี่ยมทั้งโจโกเมสและจาเรลคอนซาผมเลือกโจในวันนี้เพราะจาเรลล้ามากและโจก็พิสูจน์เห็นว่าผมคิดถูกเพราะเขาเล่นได้อย่างโดดเด่นในครึ่งหลัง เขามีฟอร์มที่ดีขณะที่ไม่มีบอลเขาเติมเกมรุกได้และชนะการแย่งบอลเมื่อต้องเล่นเกมรับเขาทำได้ดีมากในครึ่งหลัง อาร์เนอร์สล็อตแสดงความมั่นใจในเส้นทางลุ้นแชมป์หลังลิเวอร์พูลคว้าชัยต่อเนื่องแม้เจอคู่แข่งสำคัญ สล็อตมั่นใจหงแดงแกร่งจริงพร้อมลุยเส้นทางแชมป์หลังคว้าชัยต่อเนื่อง หงแดงลิเวอร์พูลกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกครั้งหลังจากแสดงความแข็งแกร่งพลิกกลับมาเอาชนะไบรตันใน2-1 ในเกมลีกนัดล่าสุดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยได้ประตูในช่วงครึ่งหลังจากโคดีกาโปและโมซาลาห์อาร์เนอร์สล็อตนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลแสดงความมั่นใจอย่างมากในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้หลังจากที่ลูกทีมสามารถพลิกกลับมาเอาชนะเหนือไบรตันได้ แม้จะตกเป็นฝ่ายตามหลังและเป็นรองอยู่เกือบตลอดทั้งเกม ลิเวอร์พูลนะครับตามหลังไบรตันอยู่1ลูกและต้องเผชิญกับแรงกดดันอย่างหนักจากเจ้าถิ่นแต่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้และในที่สุดก็มาได้2ประตูรวดในช่วง 20 นาทีสุดท้ายพลิกกลับมาคว้าชัยชนะได้อย่างสุดดราม่า ชัยชนะเกมนี้ยิ่งมีความหมายมากยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อแมนเชสเตอร์แชมป์เก่าพลาดท่าแพ้บอร์นมัธ 2-1 ทำให้ลิเวอร์พูลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงทิ้งห่างเรือใบสีฟ้า2คะแนนและทิ้งห่างอาร์เซนอลที่แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดไปก่อนหน้านี้ถึง7คะแนน สล็อตกล่าวว่าการที่เราตามหลังไบรตันซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากและสามารถพลิกกลับมาชนะได้ 2-1 นั้นทำให้ผมมีความมั่นใจมากมันสำคัญกว่าอันดับตารางคะแนนเสียอีก เกมนี้แสดงเห็นถึงคาแรคเตอร์ของนักเตะพวกเขาไม่ยอมแพ้สู้จนถึงวินาทีสุดท้ายซึ่งนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้ผมเชื่อมั่นว่าเราสามารถไปถึงเป้าหมายได้ช่วงที่ผ่านมาลิเวอร์พูลแสดงเห็นถึงศักยภาพที่แท้จริงก่อนพักเบรกทีมชาติพวกเขาชนะ6จาก7นัดนำเป็นจ่าฝูงแต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ายังไม่เจอคู่แข่งที่แข็งแกร่งเท่าไหร่แต่หลังจากกลับมาแข่งขันพวกเขาก็สามารถเอาชนะทั้งเชลซีเสมอกับอาร์เซนอลโดยเป็นฝ่ายตามหลังทั้ง2ลูกและล่าสุดก็มาพลิกชนะไบรตันซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าพวกเขาพร้อมที่จะต่อกรกับทุกทีมสัปดาห์หน้าลิเวอร์พูลจะเจอกับบททดสอบที่ยากขึ้นอีกกับแอสตันวิลล่าหากพวกเขาเก็บผลการแข่งขันที่ดีได้อีกก็จะยิ่งตอกย้ำแล้วว่าพวกเขาเป็นตัวเต็งแชมป์อย่างแท้จริงไม่ว่าจะยังไม่ได้เจอกับแมนซิตี้ก็ตามอย่างไรก็ตามนะครับสล็อตยังคงเน้นย้ำว่าทีมจะต้องโฟกัสไปทีละเกมและไม่ประมาทคู่แข่งเส้นทางยังอีกยาวไกลเราต้องทำงานหนักต่อไปและไม่หลงระเริงกับชัยชนะ แอนฟิลด์สะเทือนเฮเซเลอร์นะครับรับบรรยากาศสุดเดือดพลิกเกมหงแดงแซงชนะไบรตัน 2-1 ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะฮะกุนซือไบรตันยอมรับว่าบรรยากาศในสนามแอนฟิลด์ส่งผลต่อลูกทีมของเขาหลังจากที่ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาชนะ 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ฟาเบียนเฮอร์เซเลอร์นะครับกุนซือไบรตันออกมายอมรับว่าบรรยากาศอันร้อนแรงในสนามแอนฟิลด์ส่งผลต่อสภาพจิตใจของลูกทีมจนเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลพลิกกลับมาเอาชนะนกนางนวลไปได้ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ในช่วง 45 นาทีแรกไบรตันทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมของเกมเหนือกว่าลิเวอร์พูลแทบจะทุกกระบวนท่าและเป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากการยิงสุดสวยของเฟอร์ดี้โคอาดิโอกลูอย่างไรก็ตามรูปเกมกลับมาพลิกผันในครึ่งหลังเมื่อไบรตันไม่สามารถรักษาฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ขณะที่ลิเวอร์พูลก็กลับมาเล่นได้อย่างดุดันและเป็นฝ่ายยิง2ประตูรวดจากโคดี้ กักโปและโมซาลาห์พลิกกลับมาคว้าชัยชนะพร้อมกับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก เฮอร์เซเลอร์นะครับยอมรับว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลมีส่วนสำคัญอย่างยิ่งตลอดการแข่งขันผมเคยสัมผัสบรรยากาศที่แอนฟิลด์ผ่านทางโทรทัศน์เท่านั้นและในวันนี้ผมได้มาสัมผัสด้วยตัวผมเองมันช่างน่าเหลือเชื่อในช่วงเวลาที่กดดันแบบนั้นเราจำเป็นจะต้องใจเย็นเรามีทางแก้ไขแต่เราหาไม่เจอและลิเวอร์พูลก็ยิ่งครองเกมได้มากขึ้น ฟอร์มการเล่นของเราดีพอที่จะชนะเกมนี้โดยเฉพาะในครึ่งแรกแต่เราอาจจะโดนบรรยากาศหลอกหลอนเอาได้และสิ่งเหล่านี้มันสำคัญต่อผลการแข่งขันนอกจากนี้เฮอร์เซเลอร์นะครับยังได้ชื่นชมคุณภาพของผู้เล่นลิเวอร์พูลและยอมรับว่าทีมของเขาจำเป็นจะต้องรักษาฟอร์มการเล่นแบบครึ่งแรกเอาไว้ตลอดทั้งเกมเพื่อที่จะมีโอกาสคว้าชัยชนะ วันนี้เรามีโอกาสมากเฮอร์เซเลอร์กล่าวถ้าเรายิงประตูที่2ได้หรืออาจจะยิงได้3หรือ4ประตูในครึ่งแรกเกมก็คงจะแตกต่างกันออกไปพวกเขามีผู้เล่นที่มีคุณภาพพวกเขายิงได้จากลูกครอสและยิงจากนอกกรอบเขตโทษในลีกนี้มีผู้เล่นระดับท็อปเราต้องเล่นให้เต็มที่ตลอด90นาทีซึ่งวันนี้เราทำไม่ได้ดังนั้นเราจึงไม่สามารถชนะเกมได้วันเสาร์ที่ผ่านมากลายเป็นวันที่ดีมากสำหรับลิเวอร์พูลเพราะทั้งแมนเชสเตอร์ซิตี้และอาร์เซนอลต่างก็แพ้ซิตี้แพ้ปันหมัด 2-1 ขณะที่อาร์เซนอลแพ้นิวคาสเซิล 1-0 ทำให้ลิเวอร์พูลของพวกเรานำซิตี้2แต้มและนำอาร์เซนอล7แต้มโดยอาร์เซนอลหล่นไปอยู่อันดับที่4ตามหลังนอตติงแฮมฟอเรสต์ เล่นเกมรับไม่เป็นเปิดสถิติเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแมตช์ลิเวอร์พูลชนะไบรตัน แฟนหงส์กรี๊ดสลบ แฟนบอลลิเวอร์พูลกรี๊ดสลบนะครับเมื่อมีการเปิดเผยสถิติของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนออกมาหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่หงส์แดงลิเวอร์พูลชนะไบรตัน 2-1 เมื่อวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนที่ผ่านมา เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาของลิเวอร์พูลถูกกูรูวิจารณ์มาตลอดว่าเล่นเกมรับได้แย่เนื่องจากมักเปิดพื้นที่ให้ฝ่ายตรงข้ามโจมตีเป็นว่าเล่นโดยเจ้าตัวมีดีในการเสริมเกมรุกมากกว่า กระทั่งล่าสุดในเกมปะทะกับไบรตันเจ้าบ้านเสียประตูไปก่อนในครึ่งแรกหลังโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่แต่พลิกกลับมาระเบิดฟอร์มฉกาจยิง2เม็ดติดกันแซงชนะนกนางนวลได้สำเร็จขณะเดียวกันครับหลังจบเกมที่แอนฟิลด์แม้เทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมรุกเหมือนเคยทั้งแอสซิสต์ไม่ได้กับเก็บคลีนชีทไม่ได้ในฐานะกองหลังแต่เขามีผลงานเกมรับชนิดที่สาวกเดอะคอปพากันแฮปปี้จากข้อมูลของ TNT Sport นะครับมีการเปิดเผยว่าปราการหลังทีมชาติอังกฤษเข้าสกัดได้ถึง 9 ครั้งชนะการดวล 12 ครั้งแย่งบอลได้ 2 ครั้งและเคลียร์บอล 2 ครั้งกระทั่งทำให้สาวกเรดเมนชินยกย่องอาร์เนอร์สล็อตกุนซือดัตกันยกใหญ่ที่กำจัดจุดอ่อนให้กับนักเตะได้ขณะที่เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่คนก่อนละเลย เจอร์เก้นคล็อปทำให้เรามีทักษะเกมรุกที่น่ากลัวตอนนี้สล็อตนำเกมรับเข้ามาให้ทีมโฟกัสเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนไม่ใช่กองหลังที่แย่แต่เขาเล่นเกมรุกได้ดีกว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลลงความคิดเห็นผ่าน X หรือว่า Twitter เกมรับแข็งแกร่งมากในยุคของสล็อตมันจึงไม่น่าแปลกใจที่แอสซิสต์และประตูของเทรนต์ไม่ดีเหมือนเดิม สล็อตจัดการเปลี่ยนเกมรุกของเขาให้เป็นความสามารถในการเล่นเกมรับ เขาสกัด 9 ครั้งแจ๋วมากสล็อตทุ่มเทกับเกมรับให้กับกองหลัง เควิน เคเลเฮอร์ฮีโร่เงียบ สตีฟนิโคชื่นชมเคเลเฮอร์ที่สร้างจุดเปลี่ยนให้กับลิเวอร์พูลในเกมพบกับไบรตัน นิโคชี้ช็อตเซฟสำคัญพลิกเกมหงแดงดับไบรตัน ลิเวอร์พูลครับต้องอาศัยแรงฮึดในช่วงครึ่งหลังเพื่อพลิกสถานการณ์กลับมาชนะไบรตันได้ 2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดย 45 นาทีแรกถือว่าเป็นหนึ่งในฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ที่สุดนับตั้งแต่ที่อาร์เนอ สล็อตเข้ามาคุมทีมท่ามกลางสถานการณ์ที่ทั้งอาร์เซนอลและแมนซิตี้ต่างพลาดท่าพ่ายแพ้ทำให้ลิเวอร์พูลรู้ดีว่าพวกเขาต้องงัดฟอร์มเก่งออกมาในครึ่งหลังหากต้องการคว้า 3 แต้มสำคัญในเกมนี้ และแล้วนะครับโคดี้ กักโปก็ปลดล็อกด้วยประตูตีเสมอก่อนที่จะเป็นโมซาลาห์จะมายิงประตูชัยสุดสวยให้กับหงแดงเก็บชัยชนะได้สำเร็จแม้ซาลาห์จะได้รับคำชมเชยอย่างล้นหลามแต่สตีฟนิโคอดีตแบ็คขวาของลิเวอร์พูลกลับมองว่าเควิน เคเลเฮอร์ผู้รักษาประตูมือสองคือฮีโร่ตัวจริงที่สร้างจุดเปลี่ยนสำคัญให้กับเกม นิโคยกย่องช็อตเซฟของเคเลเฮอร์คือจุดเปลี่ยนสำคัญ ประตูชัยของซาลาห์ที่ยิงผ่านมือบาสเวเกนบูเกนส์เป็นประตูที่สวยงามน่าจดจำนะโดยอาร์เนอ สล็อตถึงกับเอ่ยปากชมบรรยากาศอันสุดยอดในแอนฟิลด์ซึ่งเต็มไปด้วยความคึกคักทั้งก่อนและหลังประตูนี้ แต่ถ้าหากย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นแล้วหากเคลเลเฮอร์ไม่สามารถเซฟลูกยิงของจอร์จิโอ รัตเตอร์เอาไว้ได้ประตูของซาลาห์ก็คงเป็นเพียงแค่ประตูตีเสมอไม่ใช่ประตูชัย จังหวะดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงท้ายครึ่งแรกลัตเตอร์หลุดเดี่ยวเข้าไปดวลกับเคลเลเฮอร์แต่ผู้รักษาประตูชาวไอริชก็โชว์ซูเปอร์เซฟป้องกันไม่ให้ไบรตันหนีห่างเป็น 2-0 นิโคมองว่าช็อตเซฟแบบตัวต่อตัวของเคลเลเฮอร์คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของเกม ถ้ามีช่วงเวลาหนึ่งในเกมที่ผมจะบอกว่าจุดเปลี่ยนผมคิดว่ามันคือการเซฟของเคลเลเฮอร์นิโคกล่าวกับ ESPN Sport ผมคิดว่าการเซฟของเคลเฮอร์ก่อนหมดครึ่งแรกซึ่งนั่นจะทำให้ไบรตันขึ้นนำ 2-0 อาจจะทำให้สิ่งที่เราเห็นในครึ่งหลังหลังจากลิเวอร์พูลหายไปดังนั้นผมคิดว่านั่นเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในเกมเคลเฮอร์สมควรได้รับคำชมอีกครั้งชัยชนะของลิเวอร์พูลเหนือไบรตันในศึกคาร์โลคัพเมื่อกลางสัปดาห์ก็เป็นการส่งสัญญาณว่าหงแดงมีผู้รักษาประตูระดับท็อปอีกคนกำลังก้าวขึ้นมานั่นก็คือวิเตสลาฟยารอส แต่การกลับมาเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกของเคลเฮอร์ในเกมนี้ก็ได้เน้นย้ำถึงคุณภาพของเขาอีกครั้งแม้จะไม่ใช่การแสดงที่สมบูรณ์แบบโดยมีบางจังหวะที่เคลเฮอร์ดูไม่ค่อยมั่นคงกับลูกบอลที่เท้าแต่นิโคก็ชี้ว่าผู้รักษาประตูทีมชาติไอร์แลนด์ยังคงทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการเซฟที่สำคัญอย่างไม่น่าเชื่อดูเหมือนว่ารัตเตอร์กำลังจะทำให้ไบรตันขึ้นนำ 2-0 หลังจากวิ่งหนีเวอร์จิล ฟานไดค์แต่เคลเฮอร์ก็ยืนหยัดป้องกันลูกนั้นเอาไว้ได้และทำให้ลิเวอร์พูลกลับมาคว้า 3 แต้มได้ซึ่งถือเป็นช็อตเซฟที่สำคัญอย่างยิ่งจริงๆ ใช่เจอร์เก้นคล็อปใช่ไหมโมซาลาห์เปิดชื่อเจ้านายที่ยอดเยี่ยมที่สุดเพื่อนสนิทเผยเองโมซาลาห์กองหน้าลิเวอร์พูลนะครับเปิดเผยความสัมพันธ์กับเจอร์เก้นคล็อปอดีตเจ้านายเก่าให้เพื่อนได้รับรู้พร้อมชี้ว่าใครคือผู้จัดการทีมที่เยี่ยมที่สุดของเขา ซาลาห์นะครับกองหน้าทีมชาติอียิปต์ย้ายจากโรม่ามาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลในปี 2017 โดยเจอร์เก้นคล็อปดึงตัวมาร่วมทัพเรดเมเชียนก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ นอกจากจะได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับสิงห์เวนแข้งแอนฟิลด์ในยุคของกุนซือชาวเยอรมันแล้วบังโมก็พังประตูกับสโมสรลิเวอร์พูลมากกว่า200ลูกได้รับรางวัลรองเท้าทองคำ3หนเช่นกัน กระนั้นก็ดีนะครับเมื่อซีซั่นก่อนในเกมบุกกับเวสต์แฮมซาลาห์มีปัญหาผู้จาตอบโต้กับเจอร์เก้นคล็อปบริเวณริมสนาม หลังจากสตาร์ดังปฏิเสธคำสั่งให้วอร์มอัพโดยจากเจ้านายจนเชื่อกันว่าทั้งสองคนผิดใจกันนับตั้งแต่นั้น ต่อกรณีดังกล่าวนะครับล่าสุดเมื่อวันที่2พฤศจิกายนเดลิเมลอ้างว่าซาร่าบอกกับเพื่อนสนิทของเขาว่าเขาไม่รู้สึกเลยว่าได้เรียนรู้สิ่งใหม่จากเจอร์เก้นคล็อปโดยกุนซือที่ดีที่สุดในอาชีพของเขาได้แก่ลูซาโน สปาเลตินายใหญ่ของเขาในทีมหมาป่า เขาเป็นโค้ชที่ดีที่สุดที่เขาเคยร่วมงานมาด้วยอาชีพของเขาพัฒนาขณะเล่นอยู่ในกัลโชเซเรียอาสปาเลติสอนเขาในการทำงานช่วยเล่นเกมรับ เดลิเมลอ้างคำพูดเพื่อนสนิทของปีกในวัย 32 ปีขณะเดียวกันครับสื่อเมืองผู้ดีเปิดเผยว่าเจคอบไม่ได้คิดสัญญากับซาลาห์ตั้งแต่แรกเช่นกันเนื่องจากเขาหวังได้ยูเลียนบรันส์แต่บอร์ดหงแดงต้องการจุดดาวยิงแอฟริกามาจากทีมโรม่า ลิเวอร์พูลพบไบรตันฟานไดค์ชูนางนวลทำหงเหนื่อยตลอด เดินหน้ากันต่อเวอร์จิล ฟานไดค์นะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลออกปากชี้ไบรตันทำให้หงแดงเหนื่อยเจองานยากตลอดหลังจบเกมพรีเมียร์ลีกนัดชิวชัย 2-1 ที่สนามแอนฟิลด์เมื่อวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนโดยทีมเจ้าบ้านกลับไปนำเป็นจ่าฝูงได้สำเร็จนะครับ ลิเวอร์พูลย้ำแค้นไบรตันอีกหนนะครับหลังจากที่พวกเขาเอาชนะเจ้านกนางนวลที่เอแม็กซ์สเตเดียมได้3-2 ในเกมคาโรคัพรอบ 4 เมื่อกลางสัปดาห์แต่ดาวเตะชาวดัตช์ชี้ว่าคู่ปรับรายนี้นั้นไม่เคยทำให้เรดเมชินกำชัยชนะแบบง่ายดายเลย ผมคิดว่าในรอบ 2 ปีที่ผ่านมาเราไม่เคยมีเกมง่ายที่พบกับพวกเขาเลยมันยากเสมอและคุณเห็นได้จากเกมในครึ่งแรกเราเพสซิ่งได้ไม่ดีพอ และเรททุลักทุเลในการครอบครองบอลมันเป็นเรื่องสมเหตุสมผลที่เราตกเป็นรอง 1-0 ในครึ่งแรกฟานไดค์กล่าว เรามีพละกำลังที่จะเปลี่ยนไปในครึ่งหลังและผมคิดว่าเราได้รับสิ่งที่เราสมควรได้รับฟานไดค์เอ่ยถึงการกลับไปนำเป็นจ่าฝูงอีกหนว่ามันเร็วเกินไปที่จะบอกว่ามันสำคัญ แต่เราต้องการอยู่แล้วหากมันเป็นเกมสุดท้ายในเดือนพฤษภาคม ผลลัพธ์เยี่ยมมากเท่าที่เป็นมาในซีซั่นนี้แต่มันยังเหลือเส้นทางอีกไกลเรายังอยู่ในกระบวนการการทำงานเรายังทำตัวและเราจะสู้กันต่อ ต่อข้อถามครับถึงอาการบาดเจ็บของอิบราฮิมโกนาเต้กองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์เอ่ยว่าหลายคนรุมแย่งบอลและผมคิดว่าหัวของผมกระแทกไปโดนแขนของเขาหวังว่ามันจะไม่เลวร้ายเราต้องรอดูกันหากมันเป็นอาการเจ็บแขนมันก็น่าจะโอเคและหวังว่าเขาจะไม่เป็นไร สล็อตกังวลโกนาเต้เจ็บหนักอาจชวดช่วยหงแดงหลายนัด อาร์เนอ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาอัปเดตอาการบาดเจ็บของอิบราฮิมโกนาเต้กองหลังตัวกลางคนสำคัญที่รับบาดเจ็บหนักในช่วงท้ายครึ่งแรกของเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะไบรตันได้ 2-1 ซึ่งทำให้พวกเขาขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก โกนาเต้ล้มลงไปนะครับหลังจากปะทะแย่งมงลูกเตะมุมในช่วงท้ายครึ่งแรกซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ลิเวอร์พูลเล่นได้อย่างน่าผิดหวังโดยทีมแพทย์ต้องช่วยพยุงเขาออกจากสนามในช่วงพักครึ่งโดยใช้เสื้อของเขาทำเป็นผ้าคล้องแขนแบบชั่วคราวซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของอาการบาดเจ็บ เขาเจ็บมากในช่วงพักครึ่งสล็อตกล่าวในงานแถลงข่าวหลังจบเกม ผมผิดหวังที่เขาต้องออกจากสนามไปแต่ข้อดีผมก็คือมีตัวเลือกที่2คือคอนซาและโกเมสซึ่งสามารถทดแทนได้ คอนซาเริ่มหมดแรงในช่วงท้ายเกมกับไบรตันในนัดก่อนดังนั้นผมจึงรู้สึกว่าต้องส่งคนที่ฟิตกว่าลงเล่น อย่างโจโกเมสลงไปส่วนโกนาเต้ผมยังไม่รู้อาการบาดเจ็บเขายังไม่ได้ไปโรงพยาบาลและอาจไม่ต้องไปด้วยซ้ำมันเร็วเกินไปที่จะพูดอะไรหลังจบเกมอย่างไรก็ตามสล็อตแสดงความกังวลอย่างเห็นได้ชัดเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของโกนาเต้โดยคาดการณ์ว่ากองหลังชาวฝรั่งเศสอาจจะต้องพักรักษาตัวเป็นระยะเวลานานซึ่งนั่นจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับลิเวอร์พูลเนื่องจากโกนาเต้เป็นกำลังสำคัญในแนวรับของทีม ลิเวอร์พูลพลิกสถานการณ์กลับมาชนะในครึ่งหลังโดยโจโกเมสที่ส่งลงมาเล่นแทนอิบราฮิมาโกนาเต้ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมขณะที่ตัวสำรองอย่างเคอร์ติสโจนและหลุยส์ดิอาซก็มีส่วนร่วมในเกมรุก โคดี้ กักโปยิงประตูตีเสมอก่อนที่โมซาลาจะมายิงประตูชัยและ3แต้มในเกมนี้ทำให้หงแดงลิเวอร์พูลกลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ในวันเดียวกันนะครับอาร์เซนอลก็แพ้กับนิวคาสเซิล 1-0 จากประตูของอเล็กซานเดอร์อิชักขณะเดียวกันที่ลิเวอร์พูลชนะ 2-1 แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็แพ้บอร์นมัธด้วยสกอร์เดียวกัน 2-1 โดยยอสโก กอร์ดิโอยิงประตูตีไกลแตกในช่วงท้ายเกมทีมของสล็อตจะต้องเจอกับไบเออร์เลเวอร์คูเซนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกลางสัปดาห์นี้ก่อนที่จะเปิดแอนฟิลด์รับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าในพรีเมียร์ลีกสัปดาห์หน้าและจากนั้นจะเข้าสู่ช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนอาการบาดเจ็บของโกนาเต้ทำให้สล็อตต้องคิดหนักในการจัดทัพโดยเฉพาะในเกมสำคัญกับเลเวอร์คูเซนซึ่งอาจจะต้องปรับแผนการเล่นหรือใช้ผู้เล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดลงสนามแฟนๆลิเวอร์พูลคงต้องลุ้นกันว่าให้โกนาเต้หายจากอาการบาดเจ็บโดยเร็วเพื่อกลับมาช่วยทีมเพื่อไล่ล่าความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 3 พฤศจิกายนนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ